พี่น้องป้องไปมาเด้อกินข้าวนำยายบุญเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย นั่งโตะตูดไปตูดมา ดากเกาะ ตะปูเกาะดาก พี่น้องมายายบุญกินข้าวกับหยัง ยายบุญกินข้าวกับปลาย่างกับปลาแดกบอง แล้วก็ <laughs> ข้าวกู้บักขามเทศพี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นแข้งเอาเลย ข้าวกู้บักขามเทศกับข้าวเหนียวบัดนี้คือกินแบบนี้วะติ ยายบุญมา ผิงแดด ก็เลยเหลียวเห็นบักขามแปรก็เลยไปต่อย ต่อยแล้วก็เลยคิดว่า กินข้าวก็น่าว่าซั่น กับปลาแดกบองก็น่าคือสิแซ่บว่าซั่น ยายบุญบาก ก็เลย หิวก้องข้าวได้กับปลาแดกบองปุกหนึ่งกับปลาย่างตัวหนึ่งบัดนี้ ข่อยมีการลุยกันแล้วบัดนี้พี่น้องเบิ่ง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ พี่น้อง ขามแปร หน่วยกำลังมันๆ ทั้งสี่พี่น้อง ประมาณนี้เลยขามแปร มันก็เลย ฝาดๆมันๆหวานๆ กับข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆกับปลาย่างกับปลาแดกบองกับปลาขามแปรมันเข้ากันแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งคุยก่อน เป็นหยังคือกินง่ายแต่คือบ่หาถ้วยหาซ้ำมาติโอ้ย ยายบนกินผู้เดียวไหมก็เลยกินแบบง่ายๆเลยไหมพี่น้อง พอไปใส่ลูกเต้าแล้วหลานไปใส่แล้วจี หลานหน่อยก็ไปโรงเรียน ทั้งครู พอแล้วก็กินแล้ว ลูกเขยลูกสาวไปซื้อของ ลูกชายกินยาเขานอนแล้ว พอย่าง มันเค็มๆอำลำ แซ่บ กินง่ายๆกินแบบนี้แหละแซ่บพี่น้อง กินอยู่ผู้เดียวเงียบเงียบเหมือนเงียบ3 โมง 4 โมงเช้า พวกนางตาลก็ออกไป ตรงไห่ตรงนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยพี่น้อง เดี๋ยวบนมาสิออกไปหาแกอยู่เดี๋ยวขิงฝุ่นขิงวัว บ่ายค่อยๆก็สิ เข้ามาก็สิไปตลาดเมืองย่างโอ้ไปตลาด โคกกลางพี่น้อง ไปโคกกลางสิไปซื้อปลามาย่าง ซื้อเปลือกปลาคอน้ามาย่าง ช่วงเช้าว่าสิไปเอาฝุ่นน้ำยายซานน่ะออกไปหน้าก็จะเข้า เมื่อวานนี่อาการบ่ดีแล้วปวดหัวเมื่อวานอากาศ มันหนาวเนาะมันหนาวแล้วมันล่มพี่น้อง มันนี้บนก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตากแดดตากลมอากาศมันเปลี่ยน เด็กน้อยเป็นไข้หลายคนก็เป็นไข้หลายพี่น้องเพราะว่าอากาศอยู่ๆมันมาเปลี่ยนเป็นหนาวเลยอ่ะ ลมก็แห้ง ทั้งไข้หวัดเตี้ยวๆ ปลาแดกบอง มื้อนี้ก็ส่งให้ FC ให้ลูกสาวเอาไปมื้อนี้ พอดีค่อยไปธุระอยู่ยายเบิ่งก็เลยว่า เอาของมาส่งให้แม่นำแหน่ แม่สิบ่ได้ไปสิบ่ได้เสีย เวลาค่าน้ำหมอกน้ำมันหลายเทื่อประหยัด เขาก็เลยเอาไปให้ บ่จำเป็นก็บ่อยากขี่รถบ่อยากขับรถเด้อพี่น้องมันหนาว ไปแล้ว
จักหัวจักห่างหัวหัว ท่านกอง
<laughs> จังหัวจังห่างพะนะรถหัว รถยางหัว ซุมือพากันใส่จากแต่ซาเล้งอีแตกซาเล้งนี่พี่น้อง เอามาใส่ไปพ่วงเฮ็ดซาเล้ง เพราะ มันสะดวกสบายในการขนของโน่นนี่นั่น ไปให้ไปหน้าให้เนาะ เจ้าของในหลาย มีถูเฮียนซาเล้ง ปลาย่างตัวหนึ่ง หน้าบวม ฉันกินยาเป็นแบบนี้หรอ กินยาแก้ปวดจะเป็นแบบนี้แล้วยายปวดเนาะ ตื่นขึ้นมาถึงหน้าบวมเหรอ จนมันก็หายเด้อ หายปวด4 โมง 5 โมงแลง มันปวดขึ้นมาบ้าน แล้วผมกำลังหายากิน พ่อใหญ่เลยโทรมา พ่อใหญ่โทรมาเลยถามว่าอยู่กำลังเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่ ฉันกำลังหายากิน เป็นหยังแล้วล่ะ แล้วบอกว่าฉันปวดหัว ฉันไม่ได้ยิน ฉันไม่ได้ยินอยู่ จมมาปวดหัวมาโดนแล้ว ฉันปวดอยู่แต่ฉันปวดบ่แห้งฉันกินยาแล้วก็แล้ว มันช่วยฉันก็ปล่อยให้มัน หายเอง แต่มันนี่มันปวดแห้งก็เลยวาง ปวดแห้งฉันต้องกินยาก็แล้วฉันไม่กินยามันบ่เศร้า ทรมานเจ้าของ ยาพารา ยาแก้ปวดไมเกรน พี่น้องปลาข้อเอาปลาย่างข้อย่างแซ่บ ก็ปลาเด็กบอง มา น้ำบัวไหม ข้าวแปดต้นนี่พี่น้อง เจ้าหน่อยสิออกไป หน้าหายายการไปเอาขี้ฝุ่นงัวก่อน มาใส่ผัก ยายบนปลูกเรียบร้อยแล้วมัน ก้อนปลูกมาก้อน เอาพี่น้องแค่นี้ละ เมื่อกินข้าวน้ำกันข้าวเช้า ปลาเด็กบอง ปลาคอย่างปลาคำแปร แค่นี้ก็จบ <laughs> ขอบคุณหลายๆแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบาย